สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอดอฟธนานันท์จันทิพย์ครับ
ผมมอสสารวัฒน์ธรรมจิตครับ
เราสองคนนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเด็กอวดด
เด็กอวดดี
ี
เย่
วันนี้ครับคุณมอส
ไงฮะ
ไม่อยากจะบอกเลยฮะว่าเรามีกลุ่มน้องๆที่มีความสามารถอีกหนึ่งกลุ่ม
ครับ เป็นเด็กๆอายุไม่เยอะด้วยได้ข่าว
เป็นเด็กๆด้วย ถูกต้องแล้วนะครับเขาต้องบอกว่าในสมัยนี้นะครับถึงแม้ว่านวัตกรรมต่างๆมันจะเข้ามาเทคโนโลยีอื่นๆมันจะโผล่ขึ้นมาอยู่เยอะแยะมากมายเลย
ครับ อ่า
แต่ว่าเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีการละเล่นของเรา
พื้นบ้านด้วยนี่
ถ้าเราไม่สืบทอดมันก็จะหายไป
ครับ อ่า
และน้องๆกลุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับที่มีการสืบทอดการละเล่นพื้นบ้านนะครับ
ครับ
มาให้น้องๆได้รู้จัก
อ่า
ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของมัน
ครับ
และสิ่งเหล่านี้จะไม่เลือนลางหายไปอย่างแน่นอน
ว่าแต่น้องอยู่ไหนครับเนี่ยพี่ร็อบ
อยากเจอหรือยังครับ
อยากแล้วสิ
คุณนับถอยหลัง
นับถอยหลัง
พร้อมไหม
หนึ่งสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นับถอยหลัง5 4 3 อะไรแบบนี้
อ๋อห้าเขาดาวเขาดาว
เขาดาวพร้อมไหม
อ่ะพร้อมครับ
5 4 3 2 1 พบกับน้องๆครับ
สี่ สาม หนึ่ง เย้ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
มาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
โอ้โหสวัสดีน้องๆทุกคนสวยงามทุกคนเลยนะแนะนำชื่อหน่อยไหมครับแต่ละคนชื่ออะไรบ้าง
เออ อ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไข่มุกนะคะ
น้องไข่มุก
ไข่มุก อ่ะมาฝั่งนี้ก่อนฝั่งพี่มอสก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแตงกวาค่ะ
น้องแตงกวา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนุ่นค่ะ
นุ่นน้องนุ่นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแบมค่ะ
น้องแบมเล็กพริกขี้หนูมากเลยนะตัวนี้ฝั่งนู้นล่ะ
น้องแบมมาส่งไมค์ให้เพื่อนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนาจาค่ะ
อ่า
อาจา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปันปันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมิ้นค่ะ
น้องมิ้นนะครับ ทั้งหมดกี่คนครับ7คน
ครับ
คนไหนเป็นหัวหน้าทีมครับมีไหม คนนี้เป็นหัวหน้าทีมเอ๊ะทำไมแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนๆเลยอะครับ
นั่นสิ แต่งตัวเหมือนเป็นบุรุษหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนๆเลยอะฮะ
ใช่ไหมเป็นผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
อ
อ๋อ จ๋ริงๆเป็นผู้หญิง
อคือ แต่ว่าเขาในการละเล่นชุดนี้เขาก็จะมีการแบ่งประเภทว่าอันนี้เป็นฝ่ายชายอันนี้เป็นฝ่ายหญิงแล้วทำไมเราไม่เอาผู้ชายมาเล่นเองเลยอะครับ
เออ ครับ นั่นสิ
เพราะอะไรอะ หรือว่า เพราะอะไรครับ
เพราะว่าจำนวนผู้ชายเขาไม่ค่อยที่จะมีค่ะ ก็เลยเอาผู้หญิงมาดีกว่า
อ๋อผู้หญิงก็จะแบบเข้าถึงความการละเล่นได้มากกว่าผู้ชาย
เออ
อย่าเพิ่งพี่อยากรู้จังเลยว่าการละเล่นอันนี้ชื่อการละเล่นว่าอะไรครับ
หงฟาง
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 ทำไมถึงชื่อหงฟางอะครับ
เขาเป็นการละเล่นพื้นบ้าน
เป็นการละเล่นพื้นบ้านของ
มีต้องบอกว่า
พื้นถิ่นของหนูเอง
เคยได้ยินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินชื่อว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้าน
แต่วันนี้คุณจะได้ดู เพราะเดี๋ยวน้องๆกลุ่มนี้เขาจะแสดงให้คุณดูนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้พวกพี่อยากรู้ว่าการละเล่นหงฟางเขาต้องมีอะไรบ้าง
ครับ
มีการร้องไหม
มีค่ะ
ร้องเพลงวันนี้ไหนใครร้องได้อยากร้องให้พี่ฟังสักนิดหนึ่งก่อนที่จะโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมพร้อมๆกัน
เออ
น้องคนนี้เลยนะครับ ชื่อน้องอะไรนะครับ ปันปันอ่ะขอไมค์ให้ปันปันหน่อยนะครับ ปันปันจะร้องให้พี่ฟังขอร้องสักหนึ่งท่อนได้ไหมครับ ปันปันฮะเชิญครับ ร้องก่อนนะ อย่าให้สอนพี่มอส
ครับ
นกเขาไฟบินทลานกเขาชวาบินมาหาคู่ตำประชันตำประชันขันครูตำประชันตำประชันขันครู มาจูกรูมาจูกรุงเสียงตรงเมียร้องครู เสียงตัวผู้ร้องครู จูกรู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 ถึงยามสนุกมาจุกรูกระจุกรูถึงยามสนุกมาจุกรูกระจุกรู
โอเค ปรบมือให้น้องปันปันหน่อย น้องปันปันอย่าเพิ่งฮะ สอนพี่มอสร้องสักนิดหนึ่งได้ไหมครับผมพวกพี่เห็นเพลงแล้วรู้สึกว่ามันมีความไพเราะแล้วก็ที่สำคัญนะ
ยังไง
มันเป็นเพลงที่ในสมัยนี้หาฟังได้ยาก
ถูกต้อง
นะครับอ่ะสักท่อนหนึ่งปันปัน
มา
ทีละท่อนนะ เดี๋ยวพี่มอสตามไม่ทัน
เอาเลย
นกเขาไฟบินทลา
โอเค เอาแค่นี้ก่อน พี่มอสเชิญนะ
คุณมีน้ำไหม
เอาละเดี๋ยวผมลำเอง
นก
ขึ้นเสียงก็เพี้ยนแล้วตอนเนี้ยนก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
นกเขาไฟบินทลา
นกเขาไฟบินชลา
นกเขาชวาบินมาหาคู่
นกเขาชวาบินมาหาคู่
ตำประชันตำประชันขันกรู
ตำประชันตำประชันขันกรู
มาจูกรูมาจูกรู
มาจูกรูมาจูกรู
เสียงตัวเมียร้องกรู
เสียงตัวเมียร้องกรู
เสียงตัวผู้ร้องกรู
เสียงตัวผู้ร้องกรู
จูกรูจูกรู
จูกรูจูกรู
โอเคครับพอแล้วน้องปันปันครับ พี่รู้สึกว่าพวกพี่เหมาะการทำหน้าที่พิธีกรมากกว่านะ <laughs> อ่ะเขาบอกว่าแค่ร้องอย่างเดียวเนี่ยมันต้องมีจังหวะด้วย แล้วก็มีท่ารำด้วยใช่ไหมครับผมไหนใครพอจะสอนท่ารำได้บ้างเชิญเลยครับผม มาเลยตัวน้อยชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องนุ่น
น้องนุ่นอ่ะน้องนุ่น น้องนุ่นครับ สอนรำได้ไหมเอ่ย อ่ะสักหนึ่งท่า
ท่า basic ก่อนเลย
ท่า basic ก่อนเลยครับ
แต่ยากนะ เพราะว่าพี่ไม่เคย
ก่อนที่เราจะไปเข้าในเพลงได้เนี่ย เราการเล่นของเราจะต้องมีการให้จังหวะยังไงฮะ
ครับ
ในเรื่องของการเป็นเริ่มต้น ให้จังหวะยังไงครับ
การนับจังหวะ
นับจังหวะนับยังไงเอ่ย
ก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็เริ่มใหม่
เอางี้เพื่อนๆนับ เดี๋ยวน้องนุ่นลำให้ดูก่อน พร้อม ไป
นกเขาไฟ
เอานับจังหวะนับจังหวะก่อนนับจังหวะก่อน โอเค1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8
ไปเรื่อยๆใช่ไหมวนไปเรื่อยๆ5 6 7 8
มีเปลี่ยนท่าไหม
มี
อ๋อคือเราจะต้องนับเป็นจังหวะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าเพลง อ่ะอีกสักหนึ่งท่า
อ่า
นับ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
เออ
นี่พี่พอเข้าวงได้ไหมหรือเข้ากลุ่มได้ไหม พอได้ใช่ไหมครับอ่ะพี่มอสครับ เชิญฮะ
อ่า
วันนี้พี่มอสจะทำการโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยนะ
ท่าแรก
ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
ท่าแรกท่าแรก
พี่มอสฮะ ท่าแรกครับที่เหลือนับจังหวะนะอย่าเพิ่งร้องเพลงนะ
ที่ผมดูเมื่อกี้ท่าสองเนี่ยยากที่สุดเลย
ลองดูคุณถ้าไม่
ท่าแรกครับท่าแรกพี่เดี๋ยวนะพี่ต้องตั้งมือยังไง
ลองไม่รู้
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
มือต้อง
ไป
1 2 3 4
งี้เหรอ
5 6 7 8
โอเค
เออ
พอรู้จังหวะละขอเพลงสักท่อนหนึ่งในจังหวะนี้นะ
ครับ
ไป
นกเขาไฟบินทลานกเขาชวาบินมาหาคู่
เออ
ต่างประชันต่างประชัน
เนี่ยแหละยากสุดเลยคุณท่าเนี้ย
ต่างประ
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ชมเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับการแสดงของน้องๆนะครับ
ครับ
ใครแสดงได้เข้ามาอยู่ในชมรมนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นเวทีนานกว่าเพื่อนมีไหมครับ
เออ
ไปออกงานนอกมากกว่าเพื่อนมีไหมฮะ
ได้เข้าพร้อม
เข้าพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ ได้อะไรจากการแสดงในการทำกิจกรรมแบบนี้
ได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ ได้อะไรอีก มีใครพอบอกพี่ได้ไหมฮะ
ได้ท่ารำด้วยค่ะ
ได้ท่ารำด้วยนี่แล้วก็ได้การแสดงออกบนเวทีอีกด้วย รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับผม ใช้ระยะเวลาในการไปซ้อมตรงนี้ช่วงไหนเพราะเราต้องเรียน
ช่วงเย็นกับช่วงเที่ยงค่ะช่วงพัก
อ๋อช่วงพักกลางวันช่วงเย็นเราก็เข้าไปเรียนรู้กับอาจารย์ใช่ไหมครับผมโอเคนี่นะคือการแสดงหงฟางนะครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านไหมครับ เกี่ยวกับการแสดงของเรา ถ้าเพื่อนๆมีความสนใจอยากจะมาชมหรือว่ามาเรียนรู้กับพวกเรา มีอะไรอยากจะฝากบอกเพื่อนๆเชิญครับ
ก็ อนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็สืบทอดต่อไปได้ค่ะ
นี่เราสามารถสืบทอดต่อไปได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ครับคุณมอส
ครับ
เราจะไปชมการแสดงจากน้องๆกันดีกว่านะครับน้องๆมีการแสดงหงฟางมาให้คุณผู้ชมได้ดูและจะได้รู้ว่าการแสดงหงฟางเป็นอย่างไรขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยครับ
อยากดูมาก ป้า
หงอ่อนเอ๋ ย ร้อนลงคงจะร้อนเข้าในดงดงเอ่ยก็มาไฟ อ่อนเอ่ยร้อนลงคงจะร้อนเข้าในดง
คงจะร่อนเข้าในดง
ดงเอ่ยก็มาไฟ เอ่ยสวัสดีพี่น้องทุกท่านมาฟังฉันจะบรรยาย ฟังเพลงพื้นบ้านเมืองจันทร์ตั้งแต่โบราณยุคสุโขทัยสุโขทัยเมืองจันทร์เก่ากว่าพันปีอยู่ที่ตะวันออกก็ไม่ไกล ไม่ไกล เมืองจันทร์ละเป็นเมืองคนกล้าพระเจ้าตากพามากู้ชาติไทยชาติไทยเมืองจันทร์ละสะอาดงามตามากมายคุณค่าเมืองผลไม้ ผลไม้ผลไม้มีมากเหลือถ้าหากไม่เชื่อไปชิมดูได้ ดูได้งอทุเรียนหมอนทองลองกองลางสาดมากมายเดินได้ทั้งสลากก็ลำไยรักต่อยหงเอ่ยเอชาเป็นชาเอชา ชาหงเอ่ยเอ่ยมาไฟ เอ่ย น้ำตกก็สวยงามตากระโจนจากผาเย็นตาดูสดใส สดใสท้องฟ้าสีครามทะเลงามหนักหนากุ้งหอยปูปลาก็มีมากมายมากมายพลอยแดงมีค่าสวยงามเรียกทับทิมเมื่อสยามคนรู้ทั่วไทย ทั่วไทยพริกไทยพันเดียนยมณีมากเหลือมีการทอเสือเอาไว้ขายไว้ขายโอ้เจ้าช่อมากอกละเจ้าดอกอัญชันละไปไหมเมืองจันละบ้านอยู่ก็ไม่ไกลรักต่อยหงเอ่ยเอชาเป็นชาเอชา ชา หงเอ่ยเอ่ยมาไฟ นกเขาไฟ บินทลานกเขาชวาบินมาหาคู่ตั้งประชันตั้งประชันขันครู ตั้งประชันตั้งประชันขันครูมาจู ครูมาจูครูเสียงตัวเมียร้องครู เสียงตัวผู้ร้องครู จูครู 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 จูครูถึงยามสนุกมาจูครูกระจูครูถึงยามสนุกมาจูครูกระจูครูนกเขาไฟ บินทลานกเขาชวาบินมาหาคู่ ตั้งประชันตั้งประชันขันครู ตั้งประชันตั้งประชันขันครูมาจูครูมาจูครูเสียงตัวเมียร้องครู เสียงตัวผู้ร้องครู จูครู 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 จูครูถึงยามสนุกมาจูครูกระจูครูถึงยามสนุกกระจูครูกระจูครู โรงเรียนเทศบาลเมืองขลุงหนึ่งบุรวิทยาคาร อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ขอขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เห็นการแสดงของน้องๆโอ้โหเป็นการแสดงที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นการแสดงที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลผู้ที่อยู่เบื้องหลังของน้องๆเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับตอนนี้นั่งอยู่กับเราสองคนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้อาจารย์แนะนำชื่อสักนิดนึงครับผม
ค่ะ ชื่ออาจารย์รจนาเมธวันค่ะ อยู่โรงเรียนเทศบาลเมืองขลุงหนึ่ง
ครับหรือว่าลูกศิษย์เรียกว่าอาจารย์
คุณครูแมวค่ะ
ครูแมว
คุณครูแมวนะครับคุณผู้ชมที่ผมถืออยู่นี่อย่าคิดว่าผมเป็นตือโป๊ยไก่นะครับไม่ใช่นะครับนี่มันคล้ายๆหรือคุณมอส
คล้ายนะฮะ คล้ายคล้าย
แต่มันคืออุปกรณ์การแสดง
ค่ะ
เออ
ในการแสดงหงฟาง
หงฟาง
ทำไมครับที่มาของการแสดงชุดนี้มาจากไหนทำไมต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ด้วย
ค่ะสำหรับหงฟางนะคะเป็นการแสดงพื้นบ้านสมัยก่อน
ครับ
ถือเป็นการเป็นเทศกาลนวดข้าว
ครับ
ครับ
เวลานวดข้าวเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีคาด
อืม
มีดอง
ครับ
อ๋ออันนี้คือดองใช่ไหมครับอ่า
แล้วก็จะมีการ ค่ะอันนี้คือดอง
ดองไว้ทำอะไรครับอาจารย์
ค่ะ สำหรับเกี่ยวค่ะเกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยว
ข้าว
ฟางข้าว
ข้าว
พานฟางอะค่ะ
อ่า
อืมครับ
พานฟางส่งกันต่อๆ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นกระด้ง
อืม
ครับ
สำหรับใส่ข้าวเหมือนฝัดข้าว
เอออย่างเงี้ยคุณรับเนี่ย
อืม
ข้าวที่ร่วงแล้วอะค่ะ
อย่างเงี้ย เออ
ครับอันนี้ก็คาดมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่คืออุปกรณ์
คาดมาแล้วก็ส่งให้ดองพานข้าวแล้วก็พอร่วงแล้วก็อยู่ในกระด้ง
เอามาฝัด
มาอยู่ในกระดองอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หลักๆทั้ง3
อืม
ค่ะ
ชิ้นที่จะต้องอยู่ในการประกอบการแสดง
ค่ะ
การแสดงชุดนี้อาจารย์ไปได้แนวคิดมาจากไหนว่าทำไมถึงต้องเอามาให้เด็กๆในโรงเรียนของเราในชมรมนี้เนี่ยครับได้มาฝึกทำการแสดงและไปออกการแสดงตามงานต่าง
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะได้รับการถ่ายทอดจากท่านอาจารย์การกรณีค่ะเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขลุง
ๆครับ ครับ อืมครับ
อืม
ท่านก็เล็งเห็นว่าอยากจะถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลังแล้วก็ได้รับการอนุเคราะห์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี
ครับ
ท่านอาจารย์ก็มาช่วยใส่ท่ารำเล็กๆน้อยๆ
อืมครับ
นะคะพอหลังจากที่ได้เบสิกพื้นฐานแล้ว ก็จะไปประกวดนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์
ครับ
ของแต่ละของกรมส่งเสริม
อืม
ครับ
การปกครองท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เวลาแสดงก็ กรรมการก็จะมีคอมเมนต์ว่าควรจะเพิ่มตรงนั้นอะไรอย่างนี้เราก็ปรับ
ครับ ครับ
นะคะไปแต่ละเวทีเราได้รับการคอมเมนต์มาเราก็นำมาปรับจนกระทั่ง
ครับ
ก็ได้ตามที่เห็นนะคะ
อ
ส่วนใหืญ่
ม
อืม
ไปก็จะได้เหรียญทองกลับมาทุกเวที
นี่ นะครับ ก็เป็นการแสดงพื้นบ้านแล้วก็น้องๆก็มีความตั้งใจและอย่างหนึ่งสิ่งที่เราได้จากน้องๆคือเขาได้ปลูกฝัง
ค่ะ
กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านแบบนี้ไว้กับตัวน้องๆเองด้วย
ใช่ ค่ะ
ต้อง
สามารถไปสอนต่อได้นะครับ
ค่ะ
นะครับพี่เราครับเมื่อกี้เราไปดูการแสดงของน้องแล้ว
ครับ
อยากรู้เหลือเกินว่าน้องๆเนี่ยเคยผ่านเวทีไหนมาบ้างครับอาจารย์
ค่ะสำหรับ น้องๆเนี่ยเวลา มีประกวดของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
อืม
นะคะก็จะเป็นระดับเขตก่อน
ครับ
ระดับภาคแล้วก็ถ้าได้เป็นตัวแทน1 2 3ระดับภาคก็ได้ไปประกวดระดับประเทศ
อืมครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ของงานมหกรรมการศึกษา ของสปทค่ะ
ศิลปหัตถกรรม
ครับ
ศิลปหัตถกรรม
นักเรียนเออ
ก็
ก็ไปประกวดด้วยค่ะ
มีหลายเวทีแหละที่น้องๆได้ไปออกนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ถือว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆบนเวทีที่น้องๆจะได้รับทำยังไงครับถึงน้องๆหรือว่าหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบของอาจารย์แล้วก็ชมรายการเด็กอวดดีอยู่อยากจะเข้ามาอยู่ในชมรมนี้ต้องทำยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียนเชิญทุกน้องๆนะคะถ้าสนใจตรงนี้ก็ไปเรียนที่โรงเรียนเทศบาลเมืองขลุงหนึ่งได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
เราจะเปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจเข้ามาอยู่ในชมรมนาฏศิลป์ แล้วก็จะฝึกซ้อมคนไหนเก่งก็ได้ออกงานไวนิดนึง
นี่
คนไหนยังไม่คล่องก็ซ้อมไปเรื่อยๆจนกว่าจะคล่องค่ะ
อืม
ครับผมเอาเป็นว่าท่านใดสนใจนะครับสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้เลยนะครับที่โรงเรียนเทศบาลเมืองขลุง
เทศบาลเมืองขลุงหนึ่งค่ะ
นะครับหรือในพื้นที่น้องๆคนอื่นๆหรือว่าคุณผู้ชมนะครับมีการละเล่นอะไรอยากจะนำมาให้ นักเรียนหรือว่าใครที่อยากจะสืบทอดสามารถทำได้เลยนะครับไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับร่วมกันสืบทอดนะครับในส่วนของกิจกรรมดีๆแบบนี้วันนี้เด็กอวดดีต้องขอบคุณครูแมวมากๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับถึงการละเล่นพื้นบ้านที่จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอขลุงนั่นเองนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ และสำหรับเทปหน้าเด็กอวดดีจะไปที่ไหนคุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับคุณจะได้เห็นการละเล่นหรือว่าจะได้เห็นกิจกรรมดีๆที่เด็กเก่งๆเด็กดีมีพื้นที่อยากจะโชว์เรายินดีที่จะไปหาคุณอย่างแน่นอนนะครับ
เออ ถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้ผมคุณมอสแล้วก็ครูแมวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ